ถึงไหม อ่าเดี๋ยวจะลากเข้าข้างทางก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลากเข้าข้างทางก่อนนะเดี๋ยว เดี๋ยวเรียกพี่เข้ามา พี่เดี๋ยวผมจะช่วยลากเข้าข้างทางก่อนนะ
ได้ครับได้ครับ
อ่าเดี๋ยวปิดปิดกระโปรงก่อน เพราะเดี๋ยวถ้าจอดอย่างนี้เดี๋ยวอ่ารถมันติดมาก
อันตราย
รถมันจะติดมากนะครับเดี๋ยว อ่าให้สัญญาณยังไงเดี๋ยวบีบแตรนะครับ
ครับผม
ไปเดี๋ยวคุณคนขับอยู่
อ่า อ่าอ่าขึ้นเลยครับ นี่เราจะ ทำการลากเข้าข้างทางก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการ ลากเข้าข้างทางนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ มันบังคับไม่ได้เหรอ
พวงมาลัยแข็งเลย
อ๋อเครื่องมันไม่ติดเนาะ ไอพี่
ต้องสตาร์ทไหม
สตาร์ทได้ไหมอ่ะ
สตาร์ทได้แต่ว่า
พวงมาลัยมันแข็งเลยใช่ไหม โอ้แข็งมากแล้วค่อยค่อยๆประคองได้ไหมค่อยๆดึงอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
มันล็อกเลยใช่ไหม
เออล็อกเลยล็อกเลย
ลองลองสตาร์ทก่อนสตาร์ทสตาร์ทให้เออ ตอนตอนนี้ความร้อนมันขึ้นอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เพราะว่า
ผมใส่เบรกมือไว้อีกแล้ว
ฮะ
จะใส่ทำไมไม่รู้ นี่ต้องปลดเบรกมือก่อน ยกเบรกมือไว้ทำไมอ่ะ เออ
เอาเอานี่
ได้นะต้องต้องสตาร์ทใช่ไหม
อ่า ตัดเดี๋ยวก็ปล่อยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพ้นตรงนี้ก็นี่ละอ่ะมาพี่มาขึ้นมากอง
ขึ้นไปดิ พี่ลากพี่ลากตรงไปก่อนแล้วกัน
อ่าลากลากเข้าข้างทางก่อนครับ อ่าพี่ อ่าประคองไว้ก่อน นะครับรถ ความร้อนขึ้นแล้วก็อยู่เลนขวานะครับ เราก็ต้องทำการ อ่าช่วยลาก ช่วยลากไปก่อนนะครับ อ่าเพื่อรถจะได้ไม่ต้อง อ่าติดนะครับ นี่เราก็ ทำการลากออกมาก่อนนะครับ อ่า อ่าแล้วดับเครื่องแล้วก็ติดต่อช่างเลยครับ รถเสียครับผมรถเสีย
เลยเลยไปหน่อยป้ายรถเมล์ครับเดี๋ยวรถเมล์เขาจอดลำบากเลยไปนิดนึงก็ได้
เลยไปหน่อยนึงใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เลยไปหน่อยนึงไปรถเมล์เขา บางทีการ ใช้ทางร่วมกันก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับพอดี บางทีก็ไม่รู้ว่า รถเขาเสียไหมนะครับ บางทีก็พวกก็บีบแตรไล่นะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ อ่าเราช่วยเราเท่าที่ช่วยได้นะครับ เนี่ยเนี่ยครับพี่เดี๋ยวติดต่อช่างเลยก็ได้เนี่ยพออยู่พอดีลากมาใกล้ๆช่าง
เปิดให้ตัวนะ เอาแล้วไม่ต้องไปเปิดนะ ดับเครื่องเลย ขอบคุณมากพี่
ครับ
ดับเครื่องยังดับเครื่อง ขอบคุณมากพี่
ครับผม
เกิดใครสั่งมาใครบอก
อ่าแล้วก็เดี๋ยวหาอะไรมามาขวางไว้หลังรถนะ
มากนะคะขอให้พี่เจริญเจริญนะ
ครับผม ครับผม
พี่ใจดีมีน้ำใจมาก
อ๋อผมอยู่ชมรมนะครับอยู่ชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะครับก็คอยช่วยเหลือพี่น้องร่วมทางนะครับ
ขอบคุณมากพี่ถ้าไม่ได้พี่ก็คงไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ต่อข้างเลย
อ่าเนี่ยครับเดี๋ยวให้ช่างก็ดูให้แล้วก็ส่วนส่วนคุณพี่ก็คอยโบกรถก่อนก็ได้โบกรถก่อน
ถ้าเขาติดต่อ
งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับผม
ค่ะขอบคุณมาก
ครับผม อ่านะครับนี่ก็ ทำการช่วยเหลือ อ่าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเรา ช่วยเหลือกันได้เราก็ช่วยเหลือนะครับ ไม่เหลือบากกว่าแรงนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ